ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ ผมยุทธนะครับในวันนี้ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าชีวิตในวัยเด็กของผมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนที่ผมใช้ชีวิตในวัยเด็กนั้นนะครับที่หมู่บ้านของผมการเป็นอยู่การใช้ชีวิตบนดอยนั้นมันมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ครับในการเป็นอยู่หลายๆด้านก็มีความลำบากในแบบหนึ่งนะครับแต่ในความรู้สึกของผม ชีวิตตอนวัยเด็กตอนนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากถึงขนาดว่าอยู่ไม่ได้นะครับแม้ไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็หาเล่นอย่างอื่นได้นะครับตอนเด็กๆก็เล่นอะไรตามบ้านๆตามธรรมชาติทั่วไปนั่นแหละครับ ครับแล้วก็ช่วงที่เรียนหนังสือสมัยประถม การไปเรียนผมก็เดินจากบ้านไปโรงเรียนทุกวันเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับอาหารการกินบนดอยของพวกเรา ก็ก็ได้กินอาหารหลายอย่างอยู่นะครับ ก็อย่างเช่นว่า เนื้อไก่เนื้อหมูก็ได้กินเหมือนกันนะครับถึงแม้อาจจะ ไม่ได้กินมากมาย เนื้อไก่ก็ได้กินจากการที่บ้านเราก็ได้เลี้ยงไก่ส่วนเนื้อหมูก็อาจจะไม่ได้กินบ่อยอาจจะได้กินในช่วงที่ มีหนุ่มสาวได้แต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะได้กินในช่วงนั้นนะครับ ส่วนไข่เจียวไข่ดาวนี่ ผมจำได้ว่าสมัยตอนเป็นเด็กๆผมไม่ไม่ได้กินนะครับ ส่วนมากจะได้กินแต่ไข่ต้ม อาจจะเป็นเพราะว่า ยุคนั้น รายได้ของ คนบนดอยหรือว่าชาวบ้านบนดอยไม่มีรายได้ที่จะไปซื้อน้ำมันพืชนะครับส่วนมากน้ำมันน้ำมันที่จะใช้กันก็เป็นน้ำมันที่ นานๆจะมีได้ฆ่าหมูแล้วก็เอามันหมูเก็บไว้แล้วก็ได้มา ทำเป็นอาหารอย่างนี้สักครั้งนะครับ ถ้าได้กินของทอดอะไรก็ส่วนมากก็จะเป็นการผัดข้าวผัดข้าวเปล่าๆใส่เกลือใส่น้ำมันนี้นะครับตอนนั้นก็อร่อยที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ายุคนั้นสมัยนั้นความเจริญ ยังเข้ามาไม่ถึงในหมู่บ้านของผมเลยนะครับ ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้อาจจะมีไฟฟ้าใช้บ้างแต่ก็เป็นไฟฟ้าแบบที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่ หรือว่าก็อาจจะเป็น ไฟฟ้าจากเครื่องปั่นไฟ อ่าก็มีได้ไปดูหนังกลางแปลงนานๆครั้งบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ไฟฟ้าก็เริ่มจะเข้ามาก็ตอนที่ผมอยู่ประมาณสัก อ่าป ห้าหรือป หกนี่แหละครับ ถึงเพิ่งจะได้ดูทีวีกันนะครับ แล้วก็ ยุคนั้นก็อาจจะมีแค่ไม่กี่บ้านที่ได้มีทีวีดูกัน ส่วนบ้านผมนั้นอ่าไม่ค่อยมีตังค์นะครับ เลยไม่ได้มีทีวีดู ก็อาศัยไปดู อ่าตามบ้านเขาบ้าง บางทีก็ไปแอบดูตามหน้าต่างของบ้านที่มีทีวีบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะได้ความฝัน จากทีวีบ้านคนอื่นนะครับ สมัยตอนผมเป็นเด็กๆ แต่ถ้าถามผมว่าสมัยตอนที่ผมใช้ชีวิตอ่า ในความที่ไม่เจริญในช่วงวัยเด็กนั้น อ่าผมมีความสุขไหมหรือไม่มีความสุขยังไง อ่าในช่วง เด็กๆตอนที่ผม เป็นเด็กประมาณป หนึ่ง ป สอง ตอนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ผมรู้สึกว่า ผมก็ไม่ได้ขาดความสุขอะไรมากมายนะครับ ผมก็เล่นตามประสาเด็กเล่นตามประสาอ่า บ้านๆเด็กบ้านๆก็ไปเล่นน้ำปีนต้นไม้หรือว่าไปเล่น อ่ายิงนกตกปลาอะไรตามทุ่งนาก็มีความสุขดีนะครับ แต่ผมมารู้สึก อ่าเหมือนไม่มีความสุขก็ตอนเมื่อตอนที่มีอ่าความเจริญเริ่มเข้ามาตอนเริ่มมีไฟฟ้าเข้ามานั่นแหละครับ ผมรู้สึกว่า เอ๊ะผมเริ่มจะไม่ค่อยมีความสุขก็อาจจะเป็นเพราะว่า บ้านผมอาจจะไม่มีตังค์นะครับ อาจจะไม่มีทีวีดูไม่มีรถจักรยานปั่นเล่นเหมือนบ้านคนที่มีตังค์นะครับ ผมก็จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ เอ๊ะทำไมบ้านผม อ่าทำไมต้องจนทำไมไม่มีตังค์ทำไมผมไม่ได้มี อ่าจักรยานปั่นเล่นเหมือนเด็กบ้านอื่นทำไมผมไม่มีทีวีดูเหมือนเด็กบ้านอื่น อันนี้ผมเริ่มมีความคิดแบบนี้ อ่าในส่วนนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกอ่าความสุขที่เคยมีในสมัยที่เป็นอ่าเด็กจริงๆ ตอนที่ความเจริญยังไม่เข้ามานั้นก็เริ่มหายนะครับ ก็มันมีความเจริญหลายๆอย่างเข้ามาเนาะความรู้สึกเรามันก็เลยไปเปรียบเทียบกับอ่าบ้านอื่นอย่างนี้นะครับ ความสุขผมมันก็เลยช่วงนั้นเหมือนมันขาดหายไปเลยนะครับ มันก็ ไม่ได้ขาดหายไปหมด แต่มันก็รู้สึกว่าเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ทำให้แบบ อ่าความสุขมีน้อยลงนะครับ แต่ยังไงผมว่าความเจริญหรือว่าความศรีวิไล ยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องมา มันก็ต้องมาเข้าถึง ในที่ที่ไม่เจริญอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็น กลไกหรือว่าวัฏจักรของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ มันก็คงอยู่แค่ว่า สถานที่หรือหมู่บ้านที่ไม่เจริญตรงนั้น อาจจะมีความโชคดีอาจจะได้การวางโครงสร้างที่ดี มีคนที่เข้ามาทำโครงสร้างตรงนั้น จะทำเป็นระบบได้ดีไม่ดีที่จะทำให้ หมู่บ้านที่ไม่เจริญ อาจจะมีความสุขหรือความที่จะเท่าเทียมกับที่ที่ที่เจริญบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ครับเรื่องราวในชีวิตวัยเด็กของผมก็มีประมาณนี้นะครับที่ผม มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้นะครับครับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ คลิปแนวบ้านๆแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ